ทำไมวันนี้เธอดูนิ่งๆอยู่โต เราผ่าน <laughs> ได้รับบทเรียนมานะคะ แต่ว่าก็แค่วันนี้แหละ วันอื่นก็อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่วันนี้เพิ่งกินอิ่มมาด้วยแหละค่ะ กินหม่าล่าไปเยอะมาก แล้วก็รู้สึกแสบท้องนิดหน่อย <laughs> เป็นคนธรรมดามา1เดือน ใช่ แต่ว่าช่วงแรกอะก็คือเราก็แบบคิดเลยว่าหรือเราจะไปเที่ยวให้มันครบ30วัน30ที่ แต่ว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ เราไม่ใช่เศรษฐีค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวที่หนึ่ง แต่คือไปเที่ยวแล้วก็แบบไปร้องไห้อะเพื่ออะไร แต่ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เราอย่าไปพูดถึงอดีตดีกว่า เราเดินหน้าต่อไป ก็ขอบคุณหลายๆคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แบบพี่เลนาครูลีนอะไรเงี้ย ก็แบบพูดให้กำลังใจทำให้แบบช่วงนั้นก็ดีขึ้น ใช่ โอเค เดี๋ยวเก็บดาวไว้ให้ครับ ขอบคุณครับ